สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีนักสะสมเหรียญทุกๆท่านนะครับ ทั้งมือใหม่หรือมือเก่าเช่นเดิมนะครับ สวัสดีกันทุกครั้งนะครับ ทั้งมือใหม่หรือมือเก่านะครับ วันนี้นำเหรียญ5บาทนะครับ เหรียญ5บาทที่เราจัดอันดับท็อป 10 มาเนี่ยก็มาอยู่ที่อันดับที่ 2 กับที่ 3 แล้วนะครับ อันดับที่ 2 กับที่ 3 แล้วนะครับ อันดับวันนี้มีอันดับ 2 กับอันดับ 3 ของเหรียญผลิตน้อยหายากนะครับ ของเหรียญรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นเหรียญ รวมกันทั้งเหรียญพระเศียรและพระเศียรใหญ่หรือเหรียญหนาหรือเหรียญบางนะครับเหรียญหนาเหรียญบางสำหรับวันนี้มี2เหรียญ2เหรียญคืออันดับที่ 3 และอันดับที่ 2 นะครับ ส่วนอันดับที่ 3ในการผลิต ของเหรียญก็เป็นเหรียญปีพศ 2553 นะครับ ปีพศ 2553 นะครับ เป็นเหรียญอยู่อันดับ 2 นะครับอยู่อันดับ 3 นะครับ อยู่ในอันดับ 3 นะครับ เหรียญปีพศ 2553 เนี่ยนะครับ เป็นเหรียญบางนะครับ เป็นเหรียญบางนะครับ แล้วก็เป็นพระเศียรใหญ่นะครับ เหรียญร9ก็ที่บอกไว้มี 2 รุ่นนะครับ รุ่นพระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่หรือรุ่น หนาหรือบางนะครับ หนาหรือบาง ถ้าเราไม่สังเกตกันก็จะไม่ทราบนะครับ รุ่นหนากับรุ่นบางนะครับ น้ำหนักก็จะต่างกันไปนะครับขนาดเหรียญก็เท่าเดิมนะครับ แต่น้ำหนักก็จะต่างกันไปนะครับสำหรับเหรียญปีพศ 2553 ที่อยู่ในอันดับที่ 3 เนี่ยนะครับ อันนี้นะครับเป็นเหรียญปีพศ 2553 เป็นเหรียญบางที่ด้านหลังก็เป็นโบสถ์วัดเบญจนบพิตรเหมือนกันนะครับ ทั้ง2เหรียญนะครับ สำหรับเหรียญปีพศ 2553 นะครับจำนวนการผลิตก็อยู่ที่ 20 ล้านนะครับ 20,403,000 เหรียญนะครับ 20 ล้านนะครับ 403,000 เหรียญนะครับ อันดับที่3นะครับก็อยู่ที่อันดับเป็น 10 ล้านอยู่นะครับอันดับ 10 ล้านอยู่ครับ คือยังเป็นเลข10 ล้านอยู่นะครับ เป็นที่10 ล้านอยู่นะครับ ยังไม่ใช่เลขตัวเดียวนะครับ ยังไม่ใช่ตัวเดียวนะครับ 20 ล้านนะครับ 403,000 เหรียญนะครับสำหรับปีพศ 2553 นะครับ เป็นเหรียญบางนะครับ เหรียญบางเหรียญรุ่นบางนะครับ สำหรับเหรียญปีพศ 2553 นะครับ ถ้าเป็นเหรียญใหม่ๆไม่ผ่านการใช้งานเลยเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณที่เขาตั้งราคาไว้สำหรับขายเราก็อยู่ที่ประมาณ100กว่าบาทนะ180 190 บาท หรือบางร้านอาจเป็น200 บาทที่เขาขายเรานะครับ ถ้าเราจะไปซื้อเข้ามาสะสม แต่เป็นเหรียญใหม่นะครับ เหรียญใหม่ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานเลยเนี่ย คิดว่าก็อยู่ที่ราคาที่60-70 บาทนะครับ ที่เขาขายเรานะครับ แต่เราไปขายเขาว่าคงไม่ได้ราคานี้นะครับ แต่ถ้าเขาขายให้เราเก็บไปสะสมเนี่ยคือผู้ซื้อเขาซื้อไปเขาก็ไปทำความสะอาดหรือไม่ก็เขาจะไปค้ากำไรก็ต้องมีกำไรของเขานะครับเขาซื้อเราไป 40 50 แล้ว 60 เขาไปขาย 180 190 นั่นคือเป็นกำไรของเขานะครับ อันนี้ราคาก็อยู่ที่ว่าเคยบอกหลายครั้งแล้วอยู่ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายตกลงราคากันนะครับ บางครั้งเหรียญเก่าๆเหรียญมือสองหรือว่าเหรียญผ่านการใช้งานอย่างเงี้ย ไปขายก็ได้ราคาเป็นร้อยก็มีนะครับ แล้วแต่คนเขาพึงพอใจแล้วว่าผู้ซื้อผู้ขายตกลงกัน บางทีก็ไม่ถึงร้อยบางทีก็ถึงร้อยแล้วแต่บางร้านนะครับ บางร้านนะครับ แต่ ถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเลยเหรียญใหม่เอี่ยมไม่ผ่านการใช้งานเลยก็อยู่ที่ประมาณ180 190หรือบางร้าน200 บาทนะครับ200 บาทได้นะครับได้นะครับแต่ เหรียญจะถูกจะแพงก็อย่างที่บอกนะครับขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญสภาพของเหรียญสึกกร่อนยังไงนะครับแล้วก็ใหม่ยังไงแล้วก็ มีรอยตำหนินะตำหนิยังไงนะครับแล้วก็เขาดูหมดแล้วก็ส่องกล้องดูหมดแล้วครับก็ไม่ดูเผินๆอย่างนี้นะครับว่าเหรียญมีตำหนิยังไงราคาก็จะแตกต่างลงไปแตกต่างลดหย่อนกันไปนะครับอยู่ที่ผู้ซื้อและผู้ขายตกลงราคากันนะครับนี่คือเหรียญอันดับ3นะครับเหรียญอันดับที่3นะครับ20,403,000 เหรียญนะครับปีพ.ศ. 2553นะครับส่วนอีกเหรียญนึงครับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ก็มีเหรียญที่มีราคา อยู่ที่จัดว่าราคาสูงเลยนะครับเป็นเหรียญอันดับที่2นะครับเป็นเหรียญอันดับที่2ของเหรียญ5บาทรัชกาลที่9รุ่นนี้นะครับแต่เป็นรุ่นเหรียญหนานะครับเป็นรุ่นเหรียญหนานะครับแล้วก็เป็นรุ่นพระเศียรเล็กนะครับเป็นรุ่นเหรียญหนาพระเศียรเล็กพระเศียรไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับสังเกตนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับเป็นความหนาก็จะไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ สำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2546นี่นะครับเห็นไหมครับปีพ.ศ. 2546เนี่ยเป็นเหรียญอยู่ในอันดับที่2นะครับของการผลิตน้อยหายากนะครับตอนนี้ก็ ขึ้นแท่นเลยว่าหายากจริงๆนะครับหายากจริงๆหายากพอๆกับปี 40 อันดับ1นะครับตอนนี้อันดับที่2นะครับส่วนอันดับที่2ก็มี2บล็อกเคยบอกไปแล้วมี2บล็อกคือบล็อกที่มีเส้นตรงนี้กับไม่มีเส้นตรงนี้นะครับจะมีเส้นตรงนี้กับไม่มีเส้นตรงนี้นะครับ2บล็อกราคาต่างกันบล็อกที่มีเส้นจะราคาดีกว่าบล็อกไม่มีเส้นนะครับอันนี้เคยบอกไปแล้วนะครับอันนี้มาพูดให้ทบทวนนิดนึงนะครับสำหรับปีพ.ศ. 2546 นะครับอยู่ในอันดับที่2นะครับอยู่ในอันดับที่2นะครับ เป็นเหรียญที่ผลิต จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ 182,000 เหรียญเท่านั้นเองครับ 182,000 เหรียญนะครับปีพ.ศ. 2546 ไม่ถึงล้านเหรียญนะครับไม่ถึงล้านเหรียญนะครับปีพ.ศ. 2546 182,000 เหรียญนะครับ ผลิตน้อยหายากตอนนี้หายากนะครับหายากทั้งเหรียญไม่ผ่านการใช้งานและเหรียญผ่านการใช้งานก็ยังหายากนะครับตอนนี้นะครับ ต้องหายากอยู่ครับสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานก็อยู่ที่ราคาประมาณ 1,200 ถึง 1,300 บาทนะครับที่เขาตั้งราคาไว้นะครับแต่เหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วก็ยังมีราคานะครับมีราคา700ถึง800 บาทหรือบางเหรียญอาจจะเป็น1,000 บาทก็มีนะครับอยู่ที่สภาพหน้าเหรียญใหม่หรือเก่าแล้วว่าความสึกหรอแล้วก็ความพึงพอใจนะครับแต่เน้นนะครับ เหรียญ2546นะครับมี2บล็อกนะครับตรงนี้มีเส้นกับไม่มีเส้นราคาต่างกันนะครับมีเส้นแต่ราคาดีกว่าไม่มีเส้นนะครับ เหรียญผ่านการใช้งานอย่างนี้นะครับอย่างสภาพอย่างนี้นะครับ700-800ขายได้สบายนะครับ700-800ขายได้สบายนะครับมีเหรียญหนึ่งก็ขายได้แต่ถ้าเหรียญอื่นที่ราคาหลักสิบอะมีเหรียญหนึ่งขายไม่คุ้มนะครับต้องมีสัก10เหรียญ100เหรียญโอเคจะคุ้มอย่างนี้เรามีเหรียญหนึ่งขายได้สบายนะครับ700-800จริงๆนะครับ2546เน้นนะครับดูตัวเลขให้ดีๆนะครับ2546นะครับ เป็นเหรียญที่ อยู่ในอันดับที่2นะครับแล้วก็ผลิตน้อยหายากแล้วก็ตอนนี้หายากจริงๆนะครับสำหรับปี2546จำนวนผลิตก็อยู่ 1,802,000 เหรียญครับ 1,800,000 เอ้ย180,000 182,000 เหรียญนะครับ182,000 เหรียญนะครับ 2,000 บาทนะครับสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งาน 1,200 ถึง 2,000 บาทยังขายได้นะครับ เหรียญนี้ราคานี้เทียบเท่ากับเหรียญอันดับที่1นะพอๆกันเลยนะครับตอนหาระดับการหายากนะครับ ตอนนี้ 2 เหรียญนะครับ2เหรียญนะครับ ปีพศ 2553 กับปีพศ 2546 นะครับ อันดับที่ 3 นะครับ แล้วก็อันดับที่ 2 นะครับในอันดับที่ 2 นะครับ ครับนักสะสมท่านใดมีสะสมไว้อยากจำหน่ายก็ติดต่อได้นะครับเหรียญปี 46 นะครับ เหรียญปี 46 ติดต่อได้นะครับ แต่ถ้าเหรียญอื่นๆ ยังไม่รับนะรับ 46 กับ 40 นะครับตัวแล้วนะครับ ติดต่อได้นะครับ2146 นะครับ ทั้งเหรียญที่มีเส้นหน้าใบไม้ หรือไม่มีเส้นใบไม้นะครับ ติดต่อได้นะครับ ราคาก็ดูที่สภาพหน้าเหรียญนะครับ ว่าจะราคาสูงราคาต่ำยังไงนะครับ ต้องดูที่เหรียญอีกทีนะครับ แต่ราคากลางๆอยู่ได้แน่นอนนะครับ สำหรับเหรียญ2เหรียญนะครับฝากไว้นะครับ อันดับที่ 3 และอันดับที่ 2 ของเหรียญรัชกาลที่ 9 และเหรียญ5บาทนะครับ ฝากไว้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมเหรียญมานะครับ พบกันใหม่คราวหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ